ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
แต่ผมบอกเลยว่าเนี่ยก่อนที่คุณจะไปที่คอมเมนต์
อืม
นะ ไม่มีทางหรอกครับที่มันจะพาดหัวให้เราได้เปรียบ
อืม เพราะว่า
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยเรื่องนี้อย่างว่าแหละในท้ายข่าวเนี่ยมันก็พูดไปถึงโดนัลด์ทรัมป์พูดไปถึงบทบาทของโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหม
อืม
ภายในระหว่างอเมริกานะฮะCNN กับโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นอะไรยังไงกัน
อืม
นะฮะเพราะตอนนี้อเมริกาก็แตกแยกแหลกละเอียดเป็น 2-3 ปีกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ในภาพรวมต้องไม่ลืมว่ายุทธศาสตร์นะครับของไออเมริกาทั้งประเทศเนี่ยมันก็ตัวประเทศมันเอง เป็นตัวตั้งก่อนเวลาออกมานอก
เป็นหลักอืม ใช่ใช่
ประเทศมันจะทะเลาะกันยังไงในประเทศเรื่องนึง
ใช่
แต่ข้างนอกเนี่ยนะฮะซึ่ง ถามว่าทำไมมันไม่มีทางรายงานแล้วฝั่งเราเนี่ย ดูเป็นพระเอก
อืม
เพราะว่า ก่อนหน้าจะเกิดเหตุนี้เนี่ยเอามันมีเรื่องที่นะ เราเนี่ยถือว่ากลับไปสัมพันธ์สนิทแนบแน่นกับ
อืม
ใคร จีน
สีจิ้นผิง
ถูกไหม นะฮะ กับกลายเป็นการสนิทแนบแน่น ที่แบบว่านะฮะแม้ว่าจะไม่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็เถอะ
อ่า ค่ะ
นะฮะแล้วยังไม่มีเรื่องอื่นนะ
อ่า
ยังไม่มีเรื่องอื่นยกเว้นว่าความร่วมไม้ร่วมมือเรื่องของการค้า
อ่า
เรื่องของอะไรยังไงนะ
อืม
แต่เนี่ยเท่ากับทำให้แบบว่า อเมริกาเนี่ยนะฝั่งที่ประเมินยุทธศาสตร์ของอเมริกาหรือสื่อของอเมริกาเองก็มองว่าไทยเนี่ยกำลังจะกับเนี่ยเอ็นเอียงเอ็นข้าง ไปในทางฝั่งจีน
อืม
นะฮะแล้วก็ ประกอบกับว่าเปลี่ยนรัฐบาลไง จาก
อืม
แพทองธารที่ตกกระป๋องไปแล้วกลายเป็นรักษาการภูมิธรรมมาเป็นอนุทิน
ค่ะ
ซึ่งการจะถูกฉุดกระชากลากถูไปถูกไหมนะฮะ ให้นะครับอเมริกามีแต้มต่อโดยอาศัยฮุนเซนยื่นหมูยื่นแมวกับทรัมป์เนี่ยใช่ไหม มันก็ทำได้ยากขึ้นเมื่อเป็นอนุทิน คุณเข้าใจไหมอนุทินเนี่ยเป็นสิ่งที่อเมริกาประเมินแล้วนะฮะ
อืม
ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เท่ากับภูมิอะไรนะเท่ากับภูมิธรรม
ภูมิธรรมอืม
นะเพราะภูมิธรรมเนี่ยก็เอายังไงก็
ชัดเจนกว่า
ชัดเจนกว่าก็คือ
เออ
ทำฮุนเซนเดียวกันยังไงถูกไหมยกอกแก๊กมาทางฝั่งนี้ภูมิธรรมก็พร้อมจะแบบ
อ่า อืม
ใช่ไหมก็เหมือนตอนไปเซ็นครั้งนั้นแล้วก็บอกให้เราหยุดยิงอ่ะ ถูกไหมครั้งนี้มึงอย่าบอกมึงอย่าให้มีใครบอกว่าหยุดยิงอีกนะ ถูกไหม ซึ่งไม่มีไง
ไม่ม
นี่มาเทียบตรงนี้คุณเห็นชัดไหม
ี อ่าใช่
คราวที่แล้วท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูนะใช่ไหมว่า อ้าวกำลังยิงเลย5 วันวันสุดท้าย อ่ะ ท่านแม่ทัพภาคสอง
อืม
แม่ทัพกุ้งบอกว่ามันขอให้หยุดยิงตั้งแต่5 ชั่วโมงแรกแล้ว ถูกปะ
อ่าแต่ไม่ทำไม่ได้หยุด
กู ไม่หยุด
อืม
ใช่ไหมมันเนี่ยไม่รู้ใครอะ แต่ว่าไม่ได้โทรมาเองหรอก
อืม
เจ้าตัวไม่ได้โทรมาเองหรอก ก็เหมือนเนี่ยผมแบบว่านะ จะ คุย กับคุณอะ
อ่า
ใช่ไหมนะแต่ถ้าผมสั่งคุณมาตรงๆเนี่ยไม่ดีผมก็โทรสั่ง เลขา เนี่ยให้โทรคุยกับคุณ
อืม
นะแบบเนี้ยถูกไหมแต่ถามว่ามันมาจากผมไหม มาจากผมนั่นแหละ
มันอ้าว
ก็
เขา เราอ้างไม่ได้ไง
ถูก
เราอ้างไม่ได้ไง
ใช่ไหมคุณ
แต่พี่เอ๋อะเขาเล่าเรื่องนี้เอาไว้ใช่ไหม
ก็ใช่
เออ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้โทรไปเองหรอก
แล้วก็ อืม
แต่ให้คนที่เจ้าตัวรู้จักโทรไปหาแม่ทัพกุ้งแน่เป็นที่มาแต่สุดท้ายแม่ทัพกุ้งก็ยอม
ค่ะ อืม
จบเขาเรียกนะตัดจบเรื่องนี้
ใช่ใช่
ถูกไหมแต่ตอนนั้นก็คือเราลบกัน5 วันวันสุดท้ายแม่งโดนลากไป ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์รอบแรก
ก็
แล้วมีคำสั่งให้หยุดยิงตอนเที่ยงคืน
ใช่ใช่
แม่งเขมรมาหยุดกี่โมง ไอ้เหี้ย
เช้าโอ้โหเช้ายังไม่หยุดเลย
เช้า แล้วเราเสียอะไร
เช้ายังไม่หยุดเลย
แล้วเราเสียอะไร
เสียปราสาทไป
ปราสาทตาควาย
อืม
ถูกไหม
เสียปราสาทตาควาย
เสียปราสาทตาควายแล้วเรื่องมันก็ตึง ดึงเชงกันอยู่ตรงนี้เอาวันนี้กลับมาสรุปสถานการณ์ตอนนี้ถูกไหม
อ่า อืม
เรื่องที่มันอึมดึงตึงกันอยู่ เราไปยึดทรัพย์ไอ้เฉินจื้อ ไปตัดท่อน้ำเลี้ยงฮุนเซนถูกไหม รัฐมนตรีต่างประเทศไทยไปเปิดโปงเขมร
อืม
บนเวทีโลกถูกไหมเรื่องวางทุ่นระเบิด
ค่ะ
ใช่ไหม เกิดเหตุ เนี่ยเขมรกำลังจะชิบหายแล้วกูไปไม่รอดแล้วนะกูก็เลยแม่งใช่ไหม เห็นไหมมันส่งแฮกเกอร์มา
<laughs> มันไม่ให้พูดมันไม่ให้พูด
ท่านผู้ชมเขมรส่งแฮกเกอร์มา
<laughs>
อ้าวไม่คุณ
แต่เสียงเรายังอยู่ใช่ไหมอ่ามาแล้วอ่าโอเค
เข้าใจไหม คุณเข้าใจป่ะนะ
เข้าใจ
ถ้าเทียบกันแบบนี้ใช่ไหมแต่ทางนี้เนี่ยสถานการณ์มันกลับกันไงตอนนี้คือ อนุทินพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมเพราะอะไร
ก็นี่ไงเขาก็เปิดให้แล้วไง
อ้าวเขาแกโพสต์ว่าอะไรคุณอนุทินแกโพสต์โอ้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มี
โหที่แบบคนแชร์กันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยไอ้โพสต์นั้นไม่ได้เปิดเอาไว้อ่ะ
ใช่ไหม โอ้คุณก็ search อนุทินแป๊บเดียวโอ้ย
เดี๋ยวต้องอ่าน <laughs> search มันช้าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
เนี่ย search อนุทินชาญวีรกูลเนี่ย
นี่หน้าที่เรารักษาสืบไป
นี่ไง หน้าที่เรารักษาสืบไป
อ่า
ใช่ไหม นะแสดงว่าชัดเจนเนี่ย
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็แบบไฟเขียวให้เต็มที่แล้ว
เนี่ยกองทัพก็เต็มที่
อ่า ใช่
ชาวบ้านอย่างเราท่านเต็มที่
ค่ะ
เต็มที่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่กระทบอพยพ
อืม
ใช่ไหมฮะบุรีรัมย์นะฮะเป็นจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดของแกเองด้วยนะ
ใช่ใช่
นะเป็นจังหวัดของครูใหญ่ด้วยนะ ถูกไหมเนี่ยก็เตรียมการเพื่อจะ
ใช่ใช่
รับสถานการณ์นี้กันอย่างเต็มที่
อ่า
ถูกไหมถามว่าจะมีการสั่งให้หยุดยิงอีกไหม
ไม่มีหรอก
ใครจะกล้าสั่งงานนี้ใช่ไหมซึ่งก็ต้องว่ากันไปตามนี้ก็ต้องว่ากันไปอ่ะทีนี้คุณไปได้แล้วที่อะไรนะ
ค่อนข้างมั่นใจ เนาะ เออ
CNN เนี่ยมันมีคนเยอะแยะเลยผมเห็นลงไป
มีเยอะๆในคอมเมนต์ในโซเชียลใช่ไหมก็ส่วนใหญ่ก็ด่า
คอมเมนต์
CNN นั่นแหละว่าแบบ
เอามาอ่านให้เขาฟังหน่อย
เฮ้ย อ่า นี่
เอา
อ่านของ FC เราดีกว่า
ไม่เอาโพเอาในโพสต์ CNN ก่อน
อ๋อ
เอาในโพสต์ CNN คุณต้องไปต้นทางเลยไป เราต้องไปประจานในฝรั่งมันให้มันใช่ไหม
สักครู่สักครู่
ให้มันหน้าแหก
อ่า เอาที่จำได้เดี๋ยวเล่าคร่าวๆไปก่อนแล้วกันระหว่าง search เนาะก็จะมีแบบพูดถึงเรื่องว่าเออ
ก็ CNN น่ะมึง search มันจะเสีย
เออ
เน็ตช้าอีกโอ้ยเขมรตัดเน็ต
คุณผู้ชมเน็ตเนี่ยเน็ตนี้มันเป็นเน็ตของที่นี่ <laughs> เน็ตในห้อง
โอ้ยเครื่องคุณเนี่ย
อ่ะขอโทษเครื่องนี่ฉันคือเล่าให้ฟังก็ได้ CNN เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีแบบว่าต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์น่ะค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ด่าทำก็มี ก็ที่แปลเอาไว้เมื่อเช้านะก็อย่างเช่นแบบว่า
เอามาคุณก็รายงานเลยคุณก็รายงาน นี่ไงมายังเนี่ย
นี่นี่ เดี๋ยว
ไม่เอาของไทยเดี๋ยวไปเอาจาก
ไม่เอาไทย
CNN เลยเพราะคนไทยอะสิเขาไปคอมเมนต์ใน
สักครู่สักครู่
CNN กันแบบโอ้โห เนี่ย
อื
กระหน่ำเลย
ม เดี๋ยวมันไม่ขึ้น <laughs> มันไม่ขึ้นคุณผู้ชมเดี๋ยวนั้นสิ
โอ้ย
อ่ะด็อกเตอร์เล่าอย่างอื่นไปก่อนเล่าอย่างอื่นไปก่อน อืมเปิดสลับหน้าไม่ทันเลยดิฉันก็เป็นจิตดีเลย เออ
เอามันไม่ขึ้นเหรอ
<laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เฮ้ยมันต้องมาดิมันลบไปแล้วมันไม่ได้ลบนี่ไง
มันไม่ขึ้น มันไม่ มันยังไม่ลบ
นี่ไงนี่ไงก็กดเข้าไปปุ๊บ
อ่า
นี่เห็นไหม
ป๊าบ
นี่
อ่ะ
ใช่ไหม อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอีก
มีเขามีแปลให้อัตโนมัติ
อ้าวคุณก็ว่าไปเลยสิ
อ่า ยุทธวิธีที่ทำให้ไขว้เขวของฮุนเซนและของกัมพูชาหลังจากที่มีการเปิดเผยหลักฐานการใช้ระเบิดที่ใน หลังจากที่ประชุมออตตาวาไปแล้ว
อ่า
เนี่ยก็คือต้องการที่จะโจมตีและต่อต้านประเทศไทย
อืม
แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจของผู้คนทั่วโลกอ่ะบังคับให้ลืมหลักฐานที่เอามาเสนอต่อหน้าที่ประชุ
อืม
มออตตาวาเนี่ย
อ่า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 นี่
เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ใครๆก็ช่วยกันติด #Cambodia Open File
อ่า
แล้วก็ Truth from Thailand
อืมอืมอืม
นะคะ ก็ อีกหลายคอมเมนต์เดี๋ยวอ่านอันนี้ให้
อืม
ทราบหรือไม่ว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตตั้งแต่แรกจากการ
อืม
ใช้ระเบิด PMN2
อืม
แม้ว่าในเหตุการณ์ล่าสุดฝั่งกัมพูชาจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นลุกลานก่อนแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตของทหารไทย
อืม
ซึ่ง มีการกำหนดเป้าหมายเฉพาะ ส่วนประเทศไทยนั้นกำหนดเป้าหมายเฉพาะพื้นที่
พื้นที่ทางทหารอืม
ทางทหารโดยประเทศไทยก็ยึดถือตามกฎการมีส่วนร่วมหรือ ROE นะและเราเนี่ยก็พุ่งไปที่คาสิโน
อืม
โจมตีที่คาสิโนเพราะคาสิโนนั้นก็คือศูนย์บัญชาการปฏิบัติการโดรนกัมพูชา
ถูก อืม อันนี้ก็อ้างอิงจาก ทางโฆษกกองทัพบกเหมือนกัน
อ่าแล้วเขาก็บอกว่าแล้วก็มีคนบอกว่าแล้วอ่านในเนื้อข่าวแล้วอ่ะแล้วก็เขาก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมประเทศไทยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองภายใต้หลักของการป้องกันตัวเองล่ะ
คุณวินไทยเหมือนกัน อ่า อืม อืม
เออจะมาสัญญาอะไรอ่ะเราก็ต้องแบบ
อืม อืม
ตอบโต้และป้องกันตนเอง
อืม
แล้วก็ กัมพูชาเลือกที่จะละเมิดข้อตกลงในการใช้ความรุนแรงก่อนอะประเทศไทยเขาก็ต้องทำแบบนี้
อ่า
เออก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
เห็นไหม เนี่ยไม่คือเอามาให้ดูเนี่ยเอามาอ่านให้ฟังว่าเพื่อให้เห็นว่าแบบว่าอ้าวเนี่ยคนไทยเข้าไป
อืม
ล่อใช่ไหม CNN ถึงใน เว็บไซต์อ่ะถึงในหน้าเพจอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ไม่ใช่ว่าเรายอมนะเรื่องนี้เนี่ย
มากมายมากมายแล้วก็แบบว่ามี
อืมแล้วก็โอ้โหกลายเป็นนะฮะก็เรียกว่า ก็เรียกกันนักรบไซเบอร์แบบไม่ต้องไม่ใช่ IO อ่ะ ไปเองอ่ะ
เออ ไปเองไปเอง
ไปเองอ่ะผมก็เกือบไปเหมือนกันอ่ะ
แต่ว่าในฝั่งของกัมพูชามันก็จะประมาณว่ามันก็มี I.O. มันนะเนอะแต่ว่ามันก็จะ
อ่าอ่าอ่ามันว่าไงมันว่าไง
ผลิตข้อความซ้ำๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือข้อความมันก็จะเหมือนกับว่ามันไม่ได้อ้างอิงหรืออธิบายอะไรมันก็จะแบบ
อืมอืมอืม อืม
ประเทศไทยเปิดก่อนคือคำอะไรที่มันเป็นมารีโสเจตา
อืมอืมอืม
เออมันก็ประมาณนั้นเออประเทศไทยเปิดก่อนประเทศไทยอยากได้ดินแดนนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ดูแล้วก็คือ ประชาชนชาวไทยเราเนี่ยเข้าไปแบบเข้าไปดันอะเข้าไปดันโพสต์อะจนมันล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 ันขึ้นไปเนาะก็มีชาวญี่ปุ่นด้วยนะคุณผู้ชมเออเขาก็แบบว่าเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม
เข้ามาคอมเมนต์ว่าก่อนที่จะมีข่าวว่ากัมพูชาเปิดอะประเทศไทยอะก็มีหลักฐานนะเออประเทศไทยก็มีหลักฐานแล้วก็มีการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
กัมพูชาชอบบอกว่าตัวเองเป็นประเทศเล็กๆที่ต้องการความสงบสุขแต่ว่าหน้าหัวเราะแล้วเขาก็แบบ
อืม
เออมันตลกมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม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 
นี่ถ้าเกิดว่าคนญี่ปุ่นคนนั้นเขาฮ่าฮ่าฮ่าได้แบบคนไทยนี่คือ <laughs> เออเขาคงจะหัวเราะแล้วแหละแต่ว่าอันนี้เขาก็แบบไม่ได้ห้าไม่ได้พิมพ์55นะเป็นคนญี่ปุ่นเป็นไอ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็เออเยอะอะคุณผู้ชม ซึ่งดิฉันก็คิดว่า
เยอะก็อ่านดิเยอะก็มันมีเยอะมันเนื้อข่าวทั้งนั้นที่มันมีสาระเนี่ย
เอ อ อ่า เดี๋ยวดิฉันจะคัด
ฮุนเซนชอบเล่นเฟซเนี่ยฮุนเซนไปเม้นเองไหม
อันสำคัญสำคัญ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เพื่อโอ้ยนี่ใช่ไหม
ดิฉันก็ตามเฟซของคุณเซนอยู่
แต่ผมเห็นว่า ที่ผมเห็นคนหนึ่งที่ไปเม้นน่ะคุณปราชญ์ สามสีไปเม้นน่ะ
นะคะ
Open File เนี่ย
อ่า
เนี่ยผมเลยบอกเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่
อ่า
ถ้าขนาดปราชญ์ สามสีแม่งไปลุย CNN เนี่ยแสดงว่ามันไม่เรื่องมันไม่ธรรมดาแล้ว
อ่าอ่าใช่
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีบอกว่าสมัยเนี้ยเขาเช็คดาวเทียมได้แล้วนะก็เช็คสิดาวเทียมสรุปว่าเราก็
อืม
คือเรามีเก็บไว้หมดคุณผู้ชมไอ้เรื่องหลักฐานอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
อ่าอ่าอ่า
นะอืม
อ่ะนะอ่ะทีนี้มาท่านผู้ชมเราบ้าง
ท่านผู้ชมเราบอกว่า
อืม อืม
ทัวร์ไทยขยันค่ะ <laughs> ทัวร์
<laughs> ท่านผู้ชมผมว่าเราก็
ช่วงนี้ทัวร์ไทยงานเยอะ
นะคนละไม้คนละมือนะช่วงนี้คือตอนนี้เราไปช่วยทหารเขารบตรงนู้นไม่ได้ถูกไหม
อ่า
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราช่วยกันแล้วล่ะ นะ
ยึดดินแดนไทยกลับคืนมาให้หมดอย่าให้ค่าทรัมป์กับอันวานะ CNN เออเขาบอกอย่างนี้
ไอ อันวาก็โผล่มาแล้วใช่ไหมอันวาเนี่ยบอกว่า
โผล่มาแล้ว
กรุณาใช้อะไรนะสตินะสัมปชัญญะทั้งสองฝ่ายบอก
เออเออในการแบบว่าเจรจากันแบบว่าพูดคุยสงบหันเข้ามาหากัน
หยุดเย็นไว้โยมเย็นไว้โยมอันวาพยายามจะบอกงี้แล้วโดนอะไรกลับไปรู้ป่ะ
เออ อะไรอย่างนั้น โอ้ก็ทัวร์ลงสิคะ
ไม่เสือก
ก็แบบ
<laughs> เสือก
เออ
<laughs> คือมันเราก็มันถึงเราก็คิดว่าประเทศเราก็อดทนอดกั้นมากับความ
เออ มาก มากแล้ว
อับปจรสระอียอยักษ์กลันของกัมพูชามานานแล้วนะ
<laughs> ใช่ใช่
นะ
อืม
แล้วก็นะ นานจนรู้สึกว่ารัฐบาลเองกองทัพเองก็โดนไทยเองเนี่ยทัวร์ไทยเองเนี่ยทัวร์ไปหลายรอบแล้วนะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493